สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่รายการ What in the Box Channel นะครับ กับพี่ Firm นะครับ วันนี้เราก็มารีวิวกล่องนี้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิว unit เกรดสองและเกรดสามนะครับ วันนี้เราขอรีวิวสองเกรดนี้ครับ เพราะคลิปที่แล้วมันยาวไปล่อ สิบเอ็ด นาทีแล้ว เพราะอธิบายยาวมาก และ unit ของ clan นี้ในกล่องนี้ก็ เยอะมากเลยครับ เยอะมาก สามสิบแปด ใบนะครับ เยอะกว่า Shadow Paladin อีก ด้วยนะครับ ก็คือว่ามีหลายสายหลายสไตล์ที่ใครที่อยากเล่น clan
พี่นกบอกไปไหมพี่
เกตเนเจอร์ก็เชิญเล่นได้ตามสบายเลยครับ แต่ว่าเราจะไม่พูดมาก เราจะพูดน้อยๆกันหน่อย เพราะ ไอ้นี่ครับ เออคลิปที่แล้วก็รอถอไป สิบเอ็ด นาทีแล้วครับกับเกรดหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาตัว unit ตัวต่อมาเลย มากับ unit ตัวต่อตัวนี้เลยครับ โกเลมอาร์มาดิโลก็ unit ก็เป็นช่วยในการ intercept นะครับ นั้นในเรื่องของ skill ค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับ มากับ unit ตัวต่อมาเลยครับ กับ unit ตัวนี้เลย สัตว์ผู้คุมกฎกฎล็อกนะครับ ก็มีความเกี่ยวข้องกับสัตว์แห่งความรอบรู้ล็อกกับ เป็นพูดง่ายๆเป็นสายหน้ากล่องของเราแล้วกับสัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริงล็อกนะครับ ก็ unit นี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับ เออสัตว์แห่งความจริงล็อกมากครับ แล้วก็มากับ unit ต่อต่อมาเลยครับ กับ unit ตัวนี้ครับ อ่าลงมาพอดีเลย Red Pencil Rhino นะครับ Rhino ครับ Rhino ก็ดีนะครับ เป็นสายเดียวกับตัวนี้ครับ ถ้าใครเล่นสายสัตว์ผู้แห่งสัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริงแล้วก็ควรเติมตัวนี้ลงไปนะครับ เออคือว่าเราจะอธิบายเรื่อง booster คือว่าเดี๋ยวค่อยทีหลังแล้วกันครับ แล้วก็มากับสัตว์ตัวต่อมาเลยก็คือ มา unit ตัวต่อมาเลยก็คือ นักวิทยาศาสตร์ มือระเบิด มือระเบิด บุญตะนะครับ <laughs> บุญตะ ชื่อตลกมากครับ บุญตะนี้ก็ดีครับเป็นการจำลอง damage สมมติ เป็นการจำลอง damage unit นี้ก็แนะนำให้ใส่ เหมือนในร่างแรกของเขาเขาชื่อว่า นักวิทยาศาสตร์ผู้อะไรสักอย่างไอจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวดูก่อน
ถ้าไปคนเดียวนะพอ เอาวะ
นักวิทยาศาสตร์ผู้ล้มเหลว ปอนคิจิ ปอน ปอนคิจินะครับ ก็ skill คล้ายกันครับ ก็ unit นี้ก็เป็นตัวใช้ สมมติ damage สามแล้วก็ทำให้มันสี่อย่างเงี้ยก็ได้ครับ คือแต่ต้องใช้ค่า cost นะครับ เป็นประเภท auto นะครับ เดี๋ยวค่อยเรื่อง skill ค่อยมาว่ากันทีหลังแล้วกัน ต้องต้องทำกันยังไงมั่ง มียังไงมั่งถึงจะทำ skill นี้ได้ครับ unit นี้พี่ก็สนใจกับ unit นี้ครับ มากับ unit ตัวต่อมาเลย ก็คือร่างที่สองของแฮมสุเกะนะครับ กับผู้รับใช้แฮมสุเกะนะครับ ก็มาอยู่นี้เลย ผู้รับใช้ดินสอแฮมสุเกะก็เป็น skill เดียวกันกับนะครับ ก็เป็นสายของก็เป็นสายของแฮมอัศวินดินสอแฮมสุเกะนะครับ มากับ unit ตัวต่อมาเลยก็คือ คันวาส โคอาล่านะครับ unit นี้ก็ดีนะครับ ก็ unit ดีมากครับ ก็เป็นช่วยเรื่องการจั่วนะครับ มากับ unit ตัวต่อมาเลยก็คือ แรมคาเมลนะครับ ก็ดีเหมือนกัน ก็ช่วยเรื่องการการจั่วนะครับ เดี๋ยวเรื่อง skill ค่อยว่ากันทีหลังนะครับ มา unit ตัวต่อมาอีกแล้ว ก็มัน มัลติมิเตอร์ ยีราฟก็เป็นสาย พาโรอะไรมิเตอร์มิเตอร์ อะไรสักอย่างมิเตอร์ของยีราฟอะไรสักอย่างผมจำไม่พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าสายนี้ก็มีสัตว์ตลกเหมือนกันนะครับ มากันเลย มากับ unit ตัวสุดท้ายของเกรดสองตัวสุดท้ายคือ โบ ไบโนคิวลัสไทเกอร์อ่ะ ก็เป็นสายของ unit ของสายของ unit ที่ชื่อว่านักล่าที่ผ่านการฝึกฝนเลโอพัสนั่นเองนะครับ สายเดียวกันมั่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้นะครับ หลักๆให้เล่นสายนี้จะดีกว่าสายนี้นะครับ แต่ใครก็เล่นสายไหนก็ได้ครับ คุณอยากเล่นสาย limited ก็มีสองสายให้เลือกใช้กันเลยนะครับ คือสายนี้ครับ มา มากันเก็บสองกันต่อ ก็คือ อยู่ดีก็ต้องมาเกรดสามอยู่แล้วสินะ เออเกรดสองไม่ต้องหรอกมาเกรดสองจบแล้วนะครับ มากับเกรดสามกันบ้างนะครับ กับ unit ตัวต่อมาคือ unit ตัวเลยนักล่าที่ผ่านการฝึกฝน เล เลโอพัสนะครับ ก็มี limit break แต่ว่า limit ของเขาก็จะทำอะไรได้ครับ ค่อยว่ากันทีหลังครับ มากับ unit ตัวต่อมาเลยครับ กับ unit เลย นักปกครองที่ผ่านการฝึกฝนแอป ก็เป็น limit break เหมือนกัน แต่ limit break ยังไงนั้น ค่อยว่ากันทีหลังนะครับ มากับ unit ตัวต่อมาเลยกับเกรดสาม unit ต่อมา คาคูเลเตอร์ฮิปโป ก็ช่วยในการเร่งพลังแถว rear guard นะครับ เดี๋ยวเรื่อง skill ค่อยว่ากันทีหลังนะครับ น่ากับ unit ตัวต่อมานะครับ กับนี่เลย ผู้กล้าดินสอแฮมสุเกะก็เป็น skill คล้ายๆอัศวินดินสอแฮมสุเกะกับผู้รับใช้ดินสอแฮมสุเกะก็เหมือนกันครับ skill น่าจะเหมือนกันนะครับ skill เหมือนกันเลยครับ
คุณในเมื่อคุณไม่
มากับ unit ตัวต่อมาเลยครับ ดัมเบิลดัมเบล คังคังการูนะครับ ก็เป็นสายพวก เออ จิงโจ้ชกมวยแต่ว่าเน้นเรื่องการ stand นะครับ unit นี้ก็พวกเน้นเรื่องการ stand นะครับ อยู่ช่วง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เดี๋ยวเรื่อง skill ค่อยว่ากันทีหลัง อ่ะมากับ unit ตัวต่อมาเลยครับ กับ unit ตัวนี้ เลนเซลซีไลออนก็ unit ตัวนี้ก็คือ drive check และได้เกรดสามแล้วจะได้อะไรทั้งนั้น และจะได้อะไรนั้น ก็ค่อยมาว่ากันทีหลังกันเลยครับ แล้วก็มา ตัวต่อมาใกล้สุดท้ายครับ แมกเนตครอกโคไดนะครับ ก็ เร่งพลังเหมือนกัน ก็เป็น unit ที่ช่วยเร่งพลังเหมือนกันนะครับ ในช่อง rear guard อ่ะ ช่อง rear guard อ่ะ กับเกรดสามตัวนี้แมกเนตครอกโคไดแล้วก็มา unit ตัวสุดท้ายของเราเลยครับ กับ unit ตัวนี้ สัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริงล็อกอ่ะ ตัวนี้ก็ skill ดีเหมือนกันนะครับ ถ้ามีถ้าเราใช้สายเดียวกัน ถ้ามีอยู่ใน unit นั้นอยู่ใน soul ก็บวกพลังตามที่จำนวนที่เขาบอกนะครับ แล้วก็มี skill ของเขาที่จะสามารถโจมตี unit นี้ก็ดีมากครับ คือบวกตัวบวกตัวพลังให้คนอื่น แล้วบวก เอ่อพลังเท่าไหร่นั้นก็ยังไม่รู้ครับ กับ เดี๋ยวผมจะมีเรื่องคุยกับ Booster Deck อ่ะ Booster Deck ทุกคนก็รู้แล้วว่า Booster Deck คือ เอาเป็น booster booster เมื่อก่อนมีแค่ สี่สิบ ใบ แต่ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนเป็น ห้าสิบสอง ใบ อีกชุดหนึ่งห้าสิบสอง ชุดแรก ห้าสิบสอง อีกชุดหนึ่งก็ ห้าสิบสอง ห้า ชุดแรก ห้าสิบ อีกชุดหนึ่งก็ ห้าสิบสอง แต่ว่าเมื่อก่อนมี สี่สิบ อีกชุดหนึ่งก็ สี่สิบ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ไอ้พวกนี้แล้วก็มาอยู่กับชุดไอ้นี้กันเลยครับ Reming Pass of Best King นะครับ ก็เป็นชุดใหม่หรือว่า The Canine Set of Field View Fighting Spain นะครับ Velit อ่ะ สมมติ clan ที่พี่รีวิว unit เมื่อกี้ คือมากที่สุด clan ที่มากที่สุด สามารถสร้าง deck ได้เป็น clan นั้น นะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า เกตเนเจอร์จะไม่มี ไทอันนะครับ ไทอันก็คือกล่องนี้ คือ ห้าสิบ ใบมาเล่นได้เลย คือไทอัน deck แต่ booster คือ ห้าสิบ ใบแล้วมันมีหลาย clan คือเล่นยังเล่นไม่ได้ครับ ต้อง คือว่า อ่ะ แล้วทำยังไงถึงจะเล่นได้ คือต้องซื้อกล่องเนี้ยซ้ำอีก สามกล่อง ก็คือว่าถ้าไม่นับอันนี้ก็คือว่า คุณคุณต้องซื้อกล่องเนี้ยสี่กล่อง ถ้าคนอื่นไม่มีอ่ะคนอื่นต้องซื้อ ถ้าเป็นคุณ คุณต้องซื้อกล่องนี้สี่กล่องถึงจะมาสร้าง deck นี้ได้นะครับ จึงมาสร้าง deck นี้ได้นะครับ เพื่อ สร้าง deck นี้เพื่อเอามาเล่นกันกับเพื่อนได้ครับ สำหรับคลิปนี้รีวิว unit ก็จบลงแล้วครับ กับรายการ What in Box คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ